สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่งาน Big Motor Sale นะครับก็จัดที่ไบเทคบางนา นะครับก็วันนี้วันที่ 20 21ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันยังจำวันไม่ได้เลยเดี๋ยวคิดดูแล้วกันอ่ะไม่ใช่ <laughs> วันนี้วันที่22เนาะมีงานวันที่22ถึง31นะครับก็หลายแบรนด์ครับเอารถมานะครับโชว์ที่นี่เนาะมันก็เป็น งานเกี่ยวกับมหกรรมรถแหละครับช่วงกลางปีนะครับ ในไทยเราก็จะมี ต้นปีมีกลางปีมีปลายปีมีเนาะก็ไล่เลยมอเตอร์โชว์ มอเตอร์เอ็กโปเนี่ยแล้วก็งานบิ๊กเนี่ยแหละครับก็ส่วนใหญ่งานรถในไทยเราก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็อยู่ในงานบิ๊กช่วงกลางปีนะครับ ก็ นี่วันนี้มีหลายแบรนด์มาเลยเนาะ ปอร์เช่ก็มานะครับ รถไฟฟ้าหลายแบรนด์เหมือนกันนะฮะแต่แน่นอนนะครับมาเจอกอล์ฟก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Ford เราเนาะเอา รถอะไรมาบ้างนะครับวันนี้มีรถแต่งด้วยเนาะ วันนี้มีรถแต่งด้วยก่อนเดินไปดูบูธ Ford ก็ดู โดยรวมรอบๆไปก่อน นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ผมต้องถ่ายเข้าผมนะเพราะว่ามันติดคนอื่นเยอะเห็นไหม เบนซ์เนาะ BYD Toyota XPeng นะครับ Honda MG นะครับมาหมดเนาะบูธใหญ่สุดนะครับน่าจะเป็น Toyota นะ Toyota มาแบบเต็มสูบเลย นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างเห็นไหม นี่ มีมาทุกแบรนด์แหละครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆก่อนมิซูก็มานะครับนี่ เห็นไหม มาฟอร์ดเรานะครับวันนี้มา บูธไม่ใหญ่นะบูธเล็กเลยดีกว่าอย่าใช้คำว่าบูธเล็กเลยนะครับอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางเลย นะฮะ ถ้าเราดูจากเขาเรียกว่าอะไรนะเลขฮอนะครับของฟอร์ดเราอยู่102นะครับ102ปุ๊บเดินเข้ามาก็จะเจอบูธนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะว่าวันนี้เอารถอะไรมาบ้างเดี๋ยวกลับมาดูกัน เริ่มจากตรงจุดที่มันไม่มีคนก่อน นะครับ เริ่มฝั่งนี้กันฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคน นะครับอ่ะเอา Ranger Sport ครับ นะครับ Ranger Sport ก็ตัวนี้เป็น4ประตูเนาะยกสูง นี่ ก็ ตัวที่เอามาโชว์เป็นตัวขับ4นะครับสปอร์ตก็มีจำหน่ายทั้งขับ2ขับ4เนาะขับ2ก็ 999,000 บาทนะครับขับ4ก็ล้าน เขาทำโปรอยู่1,49,000นะจริงๆราคามันอยู่ที่1,89,000นะครับ ก็สามารถ สอบถามนะครับพูดคุยได้นะครับเรื่องของตัวโปรโมชั่นเนาะ แล้วก็ อีกอันนึงจะเป็น เอเวอเรสต์ครับไทเทเนียมขับ4นะครับก็จะอยู่ตรงกลาง stand เลยเป็นเอเวอเรสต์ไทเทเนียมขับ4นะตอนนี้ก็ ตัว ไทเทเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็น Everest Titanium Everest Wildtrak ก็มีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% นะครับมีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% เนาะสีขาวมุกเป็นสีพิเศษนะครับบวกเพิ่ม 12,000 จากสีปกตินะอ่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็น แคปนะครับ XLS เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลใหม่แล้วเป็นปี 2025 ก็รีวิวลงช่องไปแล้วเนาะนะครับ ก็ราคา 799 นะครับแล้วก็ทำ เรื่องของตัวเอ้ยไม่ใช่ราคา 799 ขอโทษครับราคา 814,000 มัวแต่เอาสมาธิไปมองช่องใหญ่อยู่นะครับ 814,000 เนาะก็ตอนนี้ก็ทำราคาพิเศษเหลือ 649 นะครับเป็น cab XLS นะตัวนี้เป็น cab ออโต้นะครับก็ถ้าเกิดจะใช้คำว่าเป็นตัวท็อปสุดเนาะของทาง Ford เลยก็ว่าได้นะครับ cab เรามี 2 ตัว ก็จะมี XL Plus ที่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ ตัว XLS ตัวนี้เนาะนี่เห็นไหมราคาเต็มๆอยู่ที่ 814,000 ตอนนี้ก็ทำโปรเหลือ 649 นะครับ เรื่องของโปรโมชั่นสามารถสอบถามได้นะบางที 649 อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่ากับ 800,000 กว่าบาทก็ได้หรือว่าอันไหนตอบโจทย์กว่ากันก็ว่ากัน อ่ะ ฝั่งนู้นมีตัว cab ครับกลับเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัว4ประตู นะครับ4ประตูก็ราคา 924,000 บาทเนาะตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือ 799,000 บาทนะครับก็เป็นรถที่ขายดีนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะของทาง Ford นะครับ แล้วก็ตรงกลาง นะครับจะเป็น Raptor นะครับ Raptor ที่เราเอามาจะเป็นตัวดีเซล นะครับตัวดีเซลจากราคา1,804,000 บาทนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นครับเหลือ 1,699,000 บาทนะครับสีพิเศษก็สีเทาสีส้มก็บวกเพิ่ม 10,000 บาทแหละนะฮะนี่เอาตัวดีเซลมาโชว์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรถที่คนอยู่เยอะสุดน่าจะเป็นไฮไลท์นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Everest 10 เนาะ เป็น Everest 10 นะครับ Everest ตัว 10 เนี่ยราคา 1,397,000 บาทนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษ 1,249,000 บาทนะครับไม่รวมแต่งนะครับอันนี้ก็เป็นการแต่งของทางออโต้แกรมแต่งมาเนาะนะครับก็ ฟาร์มหมีจากอยุธยานะครับคันนี้ก็ wrap สติกเกอร์นะครับรถภายในตัว base เป็นสีดำ นะครับแล้วก็ทำ wrap สติกเกอร์โหลดนะเดี๋ยวผมทำให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเรื่องของรายละเอียดนะเพราะว่าคันนี้โหลด3นิ้วนะโดยปกติเราจะไม่เห็นรถที่โหลดเยอะขนาดนี้นะครับคันนี้โหลดเต็มสูบนะครับแล้วก็แต่งเต็มนะครับเดี๋ยวก๊อฟทำคลิปให้ดูเนาะคลิปนี้เอามาดูบรรยากาศโดยรวมในงานก่อนนะครับนี่ ให้ดูโดยรวมก่อนก็พูดง่ายๆรถแต่งมี1คัน เป็น Everest 10 แล้วก็ Raptor นะครับแล้วก็จะเป็น XLS กับตัว Sport นะวันนี้ไม่มี Wildtrak ไม่มี Stormtrak นะครับไม่มี Everest Platinum มานะครับวันนี้ก็เป็นรอบสื่อมวลชนเนาะแล้วก็จากที่เราเห็นกันนะครับก็สื่อมาเยอะมากนะครับ ท่านใดสนใจ นะครับวันนี้วันที่ 22 นะครับถึง 31 นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษในงานนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษในงานเผื่อ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามก๊อฟเข้ามาได้นะครับยังไงนะครับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดตกลงประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ